Iuno หญิงสาวจันทราพยากรณ์ขวัญใจใครหลายๆ คน วิธีการเล่นเองก็ง่ายแสนง่ายผ่อนคลายสมองเบาปัญญามากๆ เราไปดูวิธีการเล่นกันเลย แน่นอนตามแบบฉบับเกมนี้เราก็ต้องมาดูกันที่แถบ Forte กันก่อน มันจะมีตัวละครไหนบ้างที่ไม่ดูแถบ Forte ดีกว่า หลอด Forte ของ Iuno จะมีทั้งหมด 3 ขั้นด้วยกัน ขั้นแรกเนี่ยเรียกว่าน่าเบื่อมากเป็นหลอดสีเทาๆธรรมดาไม่มีอะไรเลย วิธีการข้ามไปขั้นต่อไปจะมีทั้งหมด 5 วิธีด้วยกัน จะมีทั้งการกด skill 2 รอบ การใช้ ulti การโจมตีธรรมดาครบ 3 ครั้งแล้วกด skill 1 รอบ หลัง intro skill กด skill 1 รอบ และหลัง ulti กด skill 1 รอบจะเป็นการข้ามขั้นมาสู่ขั้นที่ชื่อว่าพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว วิธีการข้ามไปสู่ขั้นสุดท้ายนั้นง่ายมาก เพียงแค่คุณกดกระโดด ก็จะสามารถข้ามมาโหมดสุดท้ายได้แล้ว มีชื่อว่าโหมดพระจันทร์เต็มดวง ซึ่งเป็นโหมดที่สำคัญที่สุดและมีค่าที่สุดสำหรับ Iuno แล้ว โหมดนี้จะใช้แถบ Forte ในการโจมตี การโจมตีในโหมดนี้จะถือว่าแรงมากๆ รวมถึง skill ที่ถูกเปลี่ยนก็แรงมากเช่นเดียวกัน ทุกๆการโจมตีจะเป็นการ heal ให้แก่ทีม และเป็นการสร้างโล่ให้แก่ตัวเองด้วย เรามาดู ulti ของเธอกันบ้างดีกว่า เมื่อกดใช้ Iuno จะทำการง้างธนูแล้วก็ยิงออกมาแอนิเมชันเนี่ยสวยงามมากทำ damage รุนแรงแล้วก็เป็นการ heal ทั้งทีม แล้วก็แค่นั้นแหละ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการโจมตีหนักแบบพิเศษของ Iuno ที่จะสามารถกดใช้ได้ก็ต่อเมื่ออีหลอดกลมๆข้างๆเลือดเนี่ยมันเต็ม เมื่อกดใช้ Iuno จะทำการกางอาณาเขตพระจันทร์คล้ายๆกับ ulti Shorekeeper ประโยชน์ของวงนี้เนี่ยก็คือมันจะทำการฟื้นฟู HP และ stamina ของตัวละครที่อยู่ในวง และหากตัวละครที่อยู่ในวงนี้ได้รับโล่ขึ้นมา จะได้รับ buff เพิ่ม damage ด้วย ซึ่งตัวละครที่สามารถใช้ได้อย่างเต็มที่เลยจะมีแค่ออกัสตาเท่านั้นนะตอนนี้ Outro skill ของ Iuno ก็สำคัญเช่นเดียวกัน เมื่อมีการสลับไปยังตัวละครอื่นผ่านการใช้ Outro skill ของ Iuno จะเป็นการเพิ่มพลังการโจมตีหนักให้กับตัวละครนั้นถึง 50%เลยทีเดียว วิธีการ combo skill ของ Iuno เนี่ยก็ง่ายมากๆ เริ่มจากการสลับมาที่ Iuno เพื่อทำการใช้ intro skill จากนั้นจะกดใช้ skill 1ครั้งหรือ ulti ก็ได้ แล้วให้ทำการกดกระโดดเพื่อทำการเปลี่ยนโหมดมาเป็นโหมดพระจันทร์เต็มดวง หากตอนนี้คุณยังมี ulti อยู่ก็ให้กดตอนนี้เลย และหลังจากนี้สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ ยัดทุกอย่างเข้าไปที่ศัตรู skill ที่คุณมีโจมตีทุกอย่างยัดทุกอย่างเข้าไป ต่อด้วยการใช้การโจมตีหนักแบบพิเศษ เพื่อทำการกางอาณาเขตพระจันทร์และเปลี่ยนไปยังตัวละครอื่น เพื่อให้ตัวละครอื่นเล่นต่อไป